สวัสดีค่ะ นี่เป็นเห็ดถั่วที่ไปเก็บมื้อเช้านี่ 18 ดอก คันจำบ่ผิด ประมาณ 18 ดอกค่ะ ทีนี้ก็จะขูดเอาดินอยู่ขาเห็ดเนี่ยไปใส่กระถาง เพราะว่าคิดว่าจั่งใดขาเห็ดนี่สิต้องมีสปอร์ มีสปอร์เห็ดแน่นอนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งขูดแล้วมันล้างง่ายนำ ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่เรื่อยๆ เพิ่นจะชินแล้วค่ะ กับการขูดขาเห็ดเนี่ย ก่อนอื่นต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งขูดขาเห็ดเอย ปอกหน่อไม้เอย จั่งซี้ค่ะ แม่นบ่ได้ลงคลิปเก็บเห็ดให้เบิ่ง ก็ยังเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ดอกงามอยู่เด้เนี่ยค่ะ ฝนมันบ่ตก คันฝนตก แบบตกเลยเบิดมื้อจั่งซี้ค่ะ มันมีผลต่อเห็ดเด้ เห็ดสิใหญ่ขึ้น แล้วนับมื้ออากาศมันจะอุ่นขึ้น สาธุเด้อ ออกมาหลายๆ แหน่แม่เห็ดถั่ว พุ้นน่ะ ดอกงาม มันมีเห็ดอันหนึ่งที่เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งที่ไปพ้อปีกายเนี่ย ที่ชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นชื่อว่า Dryad's Saddle นะคะ มันก็น่าจะแปลว่าอานม้าของนาง มันน่าจะแปลว่าอานของนางไม้ซั่นบ่ค่ะ จักสิแปลจั่งใดค่ะ ก็เลยให้ชื่อเพิ่นว่า เห็ดปีกเหยี่ยว เพราะว่าบางคนเขาเอิ้นฮอกวิง เขาเอิ้นว่า อุ้ย ลืมแล้ว ลืมแล้วค่ะ ฮอกนี่มันแปลว่าเหยี่ยว เขาเอิ้นว่าฮอกวิง เขาเอิ้นจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาบ่ต่อท้ายคำว่ามัชรูมเด้ล่ะ เขาก็เอิ้นตามลักษณะเห็ด แต่บ่ฮู้บ้านเฮาเห็ดเผาะเนี่ย เห็ดเผาะเนี่ย แม่นเอิ้นเห็ดเผาะจั่งใดน้อ ผู้เพิ่นพาเอิ้นค่ะ เห็ดละโงกจั่งซี้ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าคำว่าละโงกแปลว่าหยังเนาะค่ะ เห็ดไข่ เห็ดปวกจั่งซี้ จักแม่นเพิ่นเอิ้นจากหยัง เห็ดปวกน่ะค่ะ แต่ว่าเห็ดมันปู อยู่บ้านเฮามันมีอีหลีเด้อค่ะ เห็ดมันปูน่ะ เพิ่นคือสิเอิ้นตามลักษณะของมันปู เห็ดตับเต่าก็แสดงว่าตับเต่าเป็นสีแบบนั้น แต่เพิ่นมาเอิ้นเห็ดเผิ้งบัดนี้ อาจสิย้อนว่าสีคล้ายๆ เห็ดเผิ้ง สีคล้ายๆ น้ำผึ้ง เห็ดที่เว้าว่า อันฮอกวิงเนี่ย เห็ดปีกเหยี่ยวเนี่ย โห เป็นตาย้านคักอีหลีเด้อค่ะ เห็ดอันเนี้ย ดอกบักใหญ่แล้วหลายหลายเต็มขอน คันบ่อ่อนอีหลีกินบ่ได้เลย คันแม่นเห็ดกระด้างบ้านเฮายังกินได้แม่นบ่ค่ะ ยามเคี้ยวยังแหลก อันนี้บ่เด้ค่ะ เคี้ยวไปแล้วมันจะคล้ายๆ กับเคี้ยวหนังที่บ่ขาดเลยนะคะ หนังที่เอามาเฮ็ดเกิบ เฮ็ดเข็มขัด เฮ็ดกระเป๋าน่ะ ต้องเก็บอ่อนอีหลีถึงสิกินได้เห็ดอันเนี้ย แล้ว โอ้ เป็นตาย้านโพด มันหลายอีหลี มันมีตั้งแต่ดอกใหญ่ๆ ลายคล้ายๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ แต่เห็ดถั่วนี่ คันบางคนเพิ่นว่าลายเป็นตาย้านบ่น้อค่ะ อย่าย้านเด้อค่ะ แซ่บแท้ๆ เด้เนี่ย เป็นเห็ดแซ่บ เห็นน้องๆ เพิ่นเก็บเห็ดเผาะช่วงเนี่ย แต่ก่อนนี่คิดว่าจั่งซี้เด้ คิดว่าเห็ดเผาะนี่ มันจะแตกพุยุพยะขึ้นมาเทิงขี้ดิน บัดนี้ก็เอามือเขี่ยเอา คือคันซั้นก็คีนขึ้นมาจั่งซี้ ว้าย ที่แท้บ่แม่นเลย เขาเจ้าไปเก็บ เขาเจ้าเอาซ้อนเหล็ก เอาซ้อนสแตนเลสขูด ขัวเด้เนาะ เขาเอิ้นขัวเด้เนาะค่ะ เนี่ย ขูดไปจั่งซี้นำขี้ดินน่ะ โอ้ เพิ่นหาจั่งซั้นเนาะ ว่าแม่นเอาไม้คีนเอาซั้นเด้ เดี๋ยวนี้ตอนนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าสมัยอยู่โรงเรียนกินนอนเนี่ย อยู่ใต้ฮ่มไม้ เด็กน้อย ตามประสาเด็กน้อยพากันย่างเล่น มันก็จะเห็นเห็ดเผาะเนี่ยเกิดอยู่ใต้ฮ่มไม้ ดินมันจะแตกๆ ขึ้นมาแล้วค่ะ คือจั่งคนเฮาเอาไม้จะสักลงไปนำขี้ดินแล้วไง่ขึ้นจั่งซี้ มันจะแตกจั่งซี้ล่ะ เป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่ก็เป็นเห็ดที่แซ่บ บ่เคยเบื่อเลยเห็ดเผาะ แต่เห็ดเผิ้งนี่กินนี่ยังเปิดยังเบื่อเด้ค่ะ เห็ดเผาะกับเห็ดปวกนี่บ่เคยเบื่อ เห็ดอันนี้คือกัน เห็ดถั่วนี่ก็บ่เบื่อ พู้นน่ะ เบิ่งดอกนี่ค่ะ งามหลายเนี่ย ไปเก็บตั้งแต่ตี 4 กว่า <laughs> ตอนนี้สิบ่าย 2 อีกแล้วค่ะ ชุดก่อนนั่นก็ ซั่วสิได้ล้างเพิ่นก็บ่าย 2 <laughs> อีก 2 ชั่วโมงก็ครบ 12 อีก 2 ชั่วโมงก็ครบ เก็บเพิ่นมา 12 ชั่วโมงเลยเนี่ย เขาก็ใหญ่ขึ้น โอ้ งามอีหลีเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย ดอกนี้เพิ่นเห็นบ่เนี่ย เพิ่นพวมสิบานแล้วเนี่ยค่ะ จั่งใดปีนี้ก็สิยอมเสี่ยงอยู่ค่ะ ยอมเสี่ยงใส่หน้ากาก เอาหน้ากากไปหลายๆ ไว้ถ้าเปลี่ยน เอาถุงมือไป หม่องตู้รถซับเวย์ตู้ใดมีคนหลาย เฮาก็บ่ไปนั่งจั่งซี้ค่ะ คิดว่าปลอดภัยเด้ค่ะ ต้องไปเก็บเห็ด มันเฮ็ดใจบ่ได้ มันเฮ็ดใจบ่ได้อีหลี บุ้ย ดอกนี่ งามเบิ่งอะ งามขนาดเลยเนี่ย คันแม่นหม่องนี้มีป่า แล้วก็มีเห็ดให้เก็บเบิดปี บ่ย้ายไปไสเด้ค่ะ มันม่วนแท้ๆ เด้ เก็บเห็ดน่ะ เสียดายตอนอยู่อัพสเตท เฮือนหลังเก่าน่ะอยู่ติดป่าเลย อยู่ติดป่า ข้ามถนนไปก็เป็นป่า เป็นลำธารนำเด้ค่ะ มีปลาเทราเด้ อยู่ในลำธารนั่นน่ะ ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นว่าปลาเทรา จักแม่นแปลภาษาไทยว่าจั่งใด มันคล้ายๆ ปลาบู่ ก้างก็นิ่มๆ แล้วลายๆ คือกันกับปลาบู่ ก็เลยบ่ค่อยกล้ากินปานใด คิดพ้อปลาบู่ ปลาบู่นี่ เคยกินเทื่อเดียว ตอนนั้นไปหาเด็กน้อย อยู่อำเภอสุวรรณภูมิบ่นอ เอ๊ะ แม่นเว้าผิดบ่นอค่ะ เป็นจังหวัดแล้วบ่นอ สุวรรณภูมิ โทษเด้อค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดน่ะค่ะ บัดนี้ ผู้ปกครองนักเรียน เพิ่นต้ม เพิ่นแกง เพิ่นต้มปลาบู่ให้กิน กินไปก็นึกพ้อตั้งแต่หนังเรื่องปลาบู่ทอง โอ้ย หนักขี้กระเดียมท้องว่าซั่นค่ะ ไคแหน่เพิ่นมีแจ่วแล้วก็เพิ่นมีดอกจิกมาลวกให้กิน หน่วยดอกจิกน่ะค่ะ หน่วยดอกขจรน่ะ แซ่บ แซ่บเด้ เพิ่นก็มีแจ่วมาให้กิน แล้วเว้า <laughs> คันแม่นเพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่อย่าสิเครียดเด้อ ห่าลางเทื่อเพิ่นบ่ฮู้ดอกค่ะว่าเป็นไผ คือสิบ่เข้ามาเบิ่งดอก เพิ่นใส่ผงชูรสหลายโพด ซดน้ำเกือบ โทษเด้อค่ะ เกือบฮาก โอ้ ก็มาใส่หลายกะด้อ มันเลี่ยนเด้ค่ะ ผงชูรสน่ะ แสดงว่าเพิ่นกินผงชูรสจนติด บัดนี้พอกินข้าวแล้วแล้ว เพิ่นนึ่งกอยสู่กิน เต็มถาดพาข้าว ถาดตานกแก้วที่เวลาพี่ๆ น้องๆ เฮ็ดเป็นตำถาดนะคะ สีนั่นล่ะ เพิ่นนึ่งกอย กอยนี่นึ่ง ตอนนึ่งใหม่ๆ นี่ ที่เอาน้ำตาลโรยนี่ ต้องฟ้าวกินเด้ค่ะ คันบ่ฟ้าวกิน มันละลาย มันเป็นจั่งใดบุ กอยนี่ก็ต้องฟ้าวกินอยู่เด้ กอยน่ะ ห่าลางคนเพิ่นเฮ็ดจางโพด มันบ่แซ่บ เบิ่ง ลืมให้เบิ่ง นี่ก็งามเด้นี่ค่ะ เนี่ยงามหลายเนี่ย มื้อเช้านี้ ย่างออกไป ย่างประตูออกไป ตอนขาออกไป ดอร์แมนเพิ่นไปห้องน้ำมั้งค่ะ ก็นั่งอยู่ แต่มันจะเป็นพนักงานของบริษัท เป็นพวกพนักงานทำความสะอาด ซึ่งเขามีตลอด 24 ชั่วโมง ผลัดกันเป็นกะมั้งค่ะ ก็มานั่งแทนลาว ลาวไปห้องน้ำมั้ง ลาวก็เลยบ่เห็นตอนออกไป พอไปเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดแล้วบัดนี้ จะต้องเอาเห็ดมาเก็บก่อน ขี้คร้านถือเลยต่อไป ว่าจะต้องไปจอบหน่อไม้อีกอะค่ะ พอเอามาวางแล้ว แล้วพอลงไป ดอร์แมนผู้นั้นลาวมานั่งประจำหม่องเคาน์เตอร์พอดี ก็บ่เป็นหยัง ก็ทักทายตามประสา บัดนี้ <laughs> พอออกไป ไปเฮ็ดคลิปหน่อไม้แล้ว กะว่าจะไปเบิ่งซื่อๆ เด้ค่ะ มันผันหลายหน่อบาดนี้ แล้วบ่หักก็บ่ได้ เพราะว่ามื้ออื่นสิบ่ลงไป คันบ่หักมันสิสูงขึ้น ก็เลยเฮ็ดคลิปหน่อไม้ต่อ ได้หลายเติบเด้ค่ะ ได้หลายขนาดที่ว่าได้คลิปหนึ่งเลยอะ ก็เลยต้องเอาหน่อไม้ขึ้นมาเก็บ บาดนี้ลาวเห็นเด้ค่ะเนี่ย ตอนที่เอาหน่อไม้ขึ้นมานี่ ลาวเห็น บัดนี้ล้างน้ำที่สองก่อนนะคะ น้ำที่สองนี่ โอ๊ย บ่แม่นค่ะ ล้างน้ำแรก จักนาทีแล้วเนาะค่ะ อุ้ย 11 นาทีแล้ว ล้างน้ำแรก น้ำนี่สำคัญเลยค่ะ น้ำที่หนึ่งนี่ พอสปอร์เอยกับปุ๋ยเนี่ย มันจะอยู่ในน้ำเนี่ย เอาไปหดกกไม้ เอาไปหดสาดใส่กระถาง ทีนี้ พอลาวมาเห็นก็เซมอร์นิ่งธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ผ่านไป พอไปหักหน่อไม้กลับมา พอเข้ามา เว้าซ้ำตัวนี้ค่ะ ก็มอร์นิ่งลาวจั่งซี้ล่ะค่ะ ลาวก็มอร์นิ่ง เพราะพวกดอร์แมนนี่เขาต้องทักทาย เขามีหน้าที่ทักทายเด้ค่ะ เขาต้องทักทายนำ บัดนี้ก็เป็นธรรมดาซื่อๆ ย่างไป ทีนี้ พอเอาหน่อไม้ขึ้นไปเก็บแล้ว ออกไปอีกค่ะนี่ ลาวก็เลยว่า โห เธอนี่ ลาวใช้คำว่า busy นะคะ เลยบอกว่า แม่นๆ เดี๋ยวฉันจะออกไปอีก ก็เลยว่าจั่งซี้ พอออกไป <laughs> โอ้ ตอนนั้นลาวยังบ่ทักค่ะ ตอนเอาหน่อไม้มาเก็บแล้วออกไป ลาวยังบ่ทัก เพราะว่าลาวก็เห็น พอเอาหน่อไม้มาเก็บแล้วออกไป มันยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง สั่วจะร้านยาจะเปิดนะคะ เพราะว่าจะต้องไปซื้อน้ำอัดลมอยู่ร้านยา มันหนาวนำ มื้อนี้ก็เลยย่างเข้ามา ย่างเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ morning อีกคือเก่า พอนั่งอยู่คราวหนึ่ง ได้เวลาแล้ว ก็เลยจูงหมาออกไป เออ เดี๋ยวไปเบิ่งดอกแคกันนะ คิดน่ะ สิย่างไปเบิ่งดอกแคฝรั่งว่าบานแล้วยัง แต่บ่ได้ไปดอกค่ะ พอย่างออกไปลาวก็เลยว่า โห เธอนี่ หลายเที่ยวแล้ว ลาวบ่แม่นว่าลาวต่อว่าเด้อ ลาวแซว <laughs> อุ้ย 15 นาทีแล้ว ไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ